สวัสดีครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ที่น่ามาเยี่ยมมาพูดถึงครับ แข่ง ห้าทุ่มครึ่งนะฮะเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับ เล่นที่ลอนดอนสเตเดียมนะฮะ พบกับวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์สภาพรวมๆครับวูฟบุกไปได้เปรียบนะฮะ ศูนย์จุดสองห้า เวสต์แฮมอยู่อันดับ สิบหก นะฮะ เป็นหนึ่งใน หก ทีมที่ต้องหนีตกชั้นร่วมกับนอริชวิลล่าไบรตัน บอร์นมัธแล้วก็วัตฟอร์ด โดยเวสต์แฮมมี ยี่สิบเจ็ด แต้มเท่ากับวัตฟอร์ดแล้วก็บอร์นมัธซึ่งบอร์นมัธนั้นอยู่ในโซนตกชั้นนะฮะ เล่นไม่ดีครับขุนค้อนก่อนที่โควิด สิบเก้า จะมานี่ สี่นัดหลังแพ้ไป สาม เกมล่าสุดก็คือการไปแพ้อาร์เซนอล ศูนย์หนึ่ง นะฮะ ในลอนดอนดาร์บี้แมตช์ กดดันครับ ขณะที่วูฟครับเรื่อยๆ มาเรียงๆอ่า ห้านัดในลีกก่อนที่โควิดจะมานี้ไม่แพ้ใครเลยครับ แข็งแกร่งมากนะฮะ อยู่ที่ เจ็ด ก็ลุ้น พื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกับเชลซีแมนยูไนเต็ดแล้วก็เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะฮะ วันนี้ full team ด้วยฮะ ข้างหน้า สาม ตัวบนนี่ อือหืออาดามาตาโอเล่ลาอูฮีมีเนส เดียโกโชตาครับ ทีเด็ดครับ นั่นแปลว่าวูฟจะบุกไปชนะเวสต์แฮมที่ลอนดอนได้ครับผม